กินข้าวร้านอาหารจ้าพี่น้อง สั่งอาหารก่อนเด้อจ้า บรรยากาศคนบ่ค่อยหลายมื้อนี้นะคะ คนบ่หลายพี่น้อง มาสองคนกับพ่อใหญ่เด้อ น้อยน้อยบ่มานำมื้อนี้นะ มันบ่มานำพี่น้อง มากินเป็นหมู่พ่อใหญ่คือเก่า Big for big
Yes.
Big for I want.
One more. Only.
Yeah, อร่อย ได้แล้วพี่น้อง ทอดผักกรอบชุบแป้งทอดกรอบๆ บรรยากาศในร้านอาหารนะคะทุกคน ตอนนี้คนบ่หลายเนาะจ้ะเนาะ คนบ่ค่อยหลายพี่น้องนะคะ ผักชุบแป้งทอดอีกแล้ว เมนูสาวเดือนวันนี้นะคะ รอแป๊บหนึ่ง
Come on.
บรรยากาศในร้าน Hello, hello. Hello. I today you handsome. <laughs> ย่อง ย่องอัน ย่องเอาไปมา มาย่องพ่อใหญ่ มื้อนี้คือหล่อแท้ สาวเดือนว่าเพิ่น <laughs> มื้อนี้คือหล่อแท้จ้า สาวเดือนว่า ผมเราตัดเองเนาะจ้ะเนาะ เราตัดผมเองเด้พี่น้อง ปกติแล้วเราสิไว้ผมแบบนี้ ตั้งแต่ตอนเราเป็นหนุ่มเราก็ไว้ผมแบบนี้เลย ทรงนี้เลย เฒ่ามาก็ไว้ทรงเดียวกันกับตอนที่เราเป็นหนุ่ม ตอนที่เราเป็นหนุ่มผมเราก็ดกก็งามเนาะจ้ะเนาะ ยาวมาฮอดนี่แหละพี่น้อง ผมเรา เราสิไว้ผมยาวลงมานี่ เฒ่ามาแล้วก็ไว้ทรงเดิมเนาะ ไว้คือเก่าเนาะ ฝรั่งเคยเฮ็ดแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นเนาะพี่น้อง มาเบิ่งเด้อ นะคะ เออ วันนี้ ตัดผม ตัดเองนะคะ เพิ่นตัดเอง ด้วยอายุเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นอายุหลายแล้ว ผมเพิ่นก็ร่วงก็หยังเป็นปกตินะคะทุกคน โอ้ วิพากษ์วิจารณ์พ่อใหญ่ <laughs> เออ ลูกค้ามาหลายแล้วพี่น้อง คนเริ่มหลายแล้วค่ะ ค่ะ คนเริ่มหลายแล้ว เริ่มหลายแล้ว บรรยากาศดีแฮง Wait, wait, she speak, wait.
Wait, wait.
ของพี่เอานี้
Garlic bread. With chicken, rice.
มายามใดกินแต่ผัดผักล่ะพ่อใหญ่ Yeah, one more. Water. เออ น้ำเปล่า บ่เอา บ่เอาดอกจ้ะเบียร์ บ่ไหว ท้องอืดพี่น้อง กินบ่ได้เบียร์ตอนนี้ กินบ่ได้เลยนะคะ ช่วงนี้เบียร์ งดแอลกอฮอล์ทุกอย่าง กินได้เป็นบางเวลา โดนๆ กินเทื่อนึงได้อยู่จ้า สักแก้วนึงจั่งซี้นะ สิมากินเป็นขวดเป็นหยังคือแต่ก่อนบ่ได้พี่น้องเอ้ย ร่างกายบ่ให้ดอกพี่น้อง ร่างกายบ่ให้ปานใดตอนนี้ กรดไหลย้อนนะคะ ดูแลสุขภาพกันช่วงนี้นะคะทุกคนค่ะ เพราะว่ากำลังฟื้นฟูร่างกายจักหน่อย แต่ก่อนเป็นกรดไหลย้อนแฮงพี่น้อง กรดไหลย้อนแฮงค่ะ เป็นกรดไหลย้อนหนัก จนว่าน้ำหนักลด จนว่ารักษาเป็นระยะเวลานานพี่น้อง 8-9 เดือนนะคะ แอลกอฮอล์เพิ่นก็ให้งดทุกอย่าง ของเผ็ด ของเค็ม แบบว่าพวก เครื่องดื่มต่างๆนะคะทุกคนนะ งด มาตั้งแต่เจ้าของเป็นกรดไหลย้อนถามว่ากินได้บ่ ตอนนี้ร่างกายก็ดีขึ้นหลายแล้วถ้าจะถามว่าเซาก็เซาแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็ ห่างๆนะคะทุกคน โดนๆกินเทื่อเนาะจ้ะเนาะ ก็เลย บ่ค่อยอันนั้นปานใดแต่ว่าก็กินอยู่เดะโดนๆกินกับพ่อใหญ่อยู่เรือน โดนๆเทื่อนะคะแอลกอฮอล์ของเราก็ได้ <chuckles> นั่งรอแบบชิลๆจ้าในร้านอาหาร โอ้ สีสันภายในร้านสวยงามมากนะทุกคน นะคะ สวยงามมากทุกคนค่ะบรรยากาศหน้าร้านอาหารก็สุดยอดเลย คนบ่ค่อยหลาย <coughs> คนบ่ค่อยหลายดอกพี่น้องนั่งรอแป๊บหนึ่งนะคะ อาหาร บรรยากาศภายในร้าน รอประมาณสัก 10 นาที รอ 10 นาทีนะคะ รถก็หลายหลายรถติดแฮงมื้อนี้พี่น้องนะคะ บรรยากาศ ติดแฮงคักรถก็ได้ติดตั้งแต่ตอนเช้าเดือนมานะคะ มื้อนี้วันหยุดเนาะจ้ะเนาะ วันหยุดรถติดหลาย เป็นปกติ วันนี้วันอาทิตย์ ติดคักติดแน่ มากับพ่อใหญ่ก็รถติด มื้อนี้สาวน้อยเพิ่นบ่มา เบิ่งหนังในห้องท่าว่าซั่นเพิ่นอิ่มเด้เพิ่นอิ่ม ปกติแล้วคันเพิ่นหิวนี่เพิ่นมานำโลดดอก มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นอิ่มแล้วพี่น้องนะคะ เทิงเครียดให้แม่นำล่ะ เทิงเครียดให้แม่นำ เครียดให้พ่อใหญ่นำเพิ่นเลยบ่มา แต่ว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นอิ่มแล้วล่ะว่าเพิ่นกิน มื้อนี้ก็กินกับข้าวกับน้ำหลายอย่างพี่น้องสาวเดือนก็อิ่มอยู่ คำว่าสิบ่มานำเลาก็ เลาก็ชวนมาเนาะจ้ะมากินเป็นหมู่เลานะคะ ทุกคน นะคะ เอาวันนี้สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปในคลิปนี้ขอบคุณหลายๆรับชมคลิปจ้า สวัสดีค่ะ